ไม่เฮียได้ปืนกูได้ตีนไอ้สัสได้ตีน ตีแล้วได้ตีนแล้ว
ตี ไม่มีปืนนะแป๊บนึง
โอ้กูได้ปืนโหดว่ะ
เราวิ่งไป
โอ้แม่งโลจัดเลย อ้วนโลอ้วนโล
ใครมีเลือดให้กูบ้าง โอ้ยไม่มาให้ในบ้าน
ที่ไหน
พี่บอก
กูรู้ละ แม่งปืนแต่ละคนไอ้เหี้ย
แมน
ไอ้บัตรฮาวรู้แล้ว
โลมากโลมากตัวหมอโคตรโล
หมอจะอยู่
ยิงซ้ำไปเลย เธอน่ารักเกินไปหรือเปล่า
อะไรไอ้สัสวิงแมนมา
มีคนดูแลแล้วหรือยัง
แม่งกูเสร็จแล้วไอ้ลูกซองเฮียมา
อย่ากลัวดินที่ผมก่อนจะตายแล้วได้โปรดรู้ไว้ใจผมละลายแล้ว
มีนี่อยู่อะ
คืออะไรอ่ะอุ้ย พี่ชมดูโปรดอย่ารำคาญยังน้องจะผิดไปเฮ้ยเสียงคนอยู่ข้างหน้าเลย
แล้วเหรอ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อ๋อเพื่อนมันตัวเมื่อกี้ไอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด
ข้างบนก็ยิงกันเดือดจัด
มีปะ หรือกูหูฝาด เพราะเปิดเพลงอยู่ด้วย
เอาอีก
โอ้ยพร้อมจริงๆ
ไม่มีคนชุบ
รู้เลย
อยู่ข้างบนอีก
บนหัวนี่ว่ะ
แต่กระสุนค่อยบ่มีแล้ว
โอ้ยมันดึงสลิงมาให้
เกาะม่วง มา
โลแล้ว
อ้าว
เดียวโอ้โหโลจัดเลย
ไปไหนแล้ววะ
ไหนแล้ววะ
โอ้โหยิงดักทุกนัดแต่ก็ไม่โดนสักนัดโลแล้วโลแล้วเหลืออีกนัดเดียวก็ล่วงแล้ว อ้าว
เว้ยมาไงเนี่ย
ตี้เนี่ย
เฮียตีนี้ไปละ
เราต้องกลับไปชุบเพื่อนนะไม่มีกระสุนเฮฟวี่แล้ววะ เหลือ5นัดสุดท้าย มีปะ
ไม่มีเลย
ไอ้นี่เสียงละ อยู่ไหนกัน
หน้ากู รอตาม
โดนแล้ว เฮ้ย
เธอก็ยังเป็นคนนั้นและฉันก็ยังเป็นคนคนนี้และถึงถ้าใจเธอไม่รักก็ยินดี
airdrop มานะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างกูมีคน
โอเค
โอ้วิ่งกันเต็มเลยเหี้ย
กำลัง เห็นไรละเขา
มันแบกกันวะ
ตรงข้างล่างปะเห็นแบบ
เออพี่ยังงงเจฟเลยว่าแบบไอ้เหี้ยพี่หายไปประมาณ 3-4 เดือนอะ
ข้างหลังแกข้างหลังเข้า
หายไป 3-4 เดือนยังกด sub อยู่พี่ก็งงว่าใครมัน sub ไว้ว่าในช่องเนี่ย
เกาะแตก
เสียงเกมบั๊กว่ะทุกคน
ซ้ำนี่ซ้ำ โอ้ยเหี้ยโดนเหี้ย
เสียงบั๊กใช่ไหม มีคนมาเหรอ
เหลืออ้วนเหลืออ้วนเหลืออ้วน
ปืนแม่ง
เฮ้ยตี้เดียวกันไหมเนี่ย
เออที่เดียวกันเลย
โลแล้วโลแล้ว
มันต้องไอ้อ้วนตัวท้ายไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ยิงตัวอะไรตายไปปัดเท้าล้มตัวแรก
มันห้ามกับไอ้ตัวควัน
ไม่เห็นไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนหนีเปล่า
Heavy ammo here.
I need it. Need to recharge my shield. Patching myself up. Recharging my shield. Got a hop up here. Go สวัสดี น้ำหอม หน้ากูหน้ากู
กูต้องมึงยิงไอ้เฮียตี้ตรงนู้นอยู่นะเนี่ย
ไม่มีคนชุบเดี๋ยววะ
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้
กูขอมาเคลียร์ตี้นี้ก่อน
โอเค ไหวปะ
ไป
โลเล่าไอ้เฮียโอ้แม่งโลอะแต่จัดเลยไอ้เฮียวิ่งแม่สูงสมุด
มาหน่อยเดี๋ยวกูโดนลุมแล้วนะ
เออลงไป กี่ล้านตัวเพื่อน
เยอะอยู่3
3 ล้าน
อะไรอ๋อ ไหนวะ เดี๋ยว
ต่อแตก
หนึ่ง
โอเค
ก็แตกก็แตกสวย
เสียงอยู่ซ้าย
โอเค แต่ airdrop มีอะไรบ้าง ตัวไหนมีเกาะม่วงวะ
มีตัวนินจา
ไอ้ อ้วน
อ๋อเห็นละโอเค ปึ๊บ
ยิงตรงไหนวะ
ข้างหน้า
ข้างล่างเลยด้วย โป๊ะมันสักที
ก็จะล่วงอยู่แล้วแต่มันแอบก่อน กูยิงไกลๆ
-90ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
ตอนไหน ถ่ายคลิป
บนสะพานมีนะ
การ ไหวนะ ในบ้าน
ลองบนยานนะ ตัว บนยานอีกนะ
โอ้ยที่ฝั่งนู้นอีก เดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น มีชิวใหญ่บ้างเหรอวะ
มี
ตัวนี้มีอ่ะ
นี่
เก็บไปเด็
ต่อทอง
อยู่บนยาเหรอ
สวยสวย
บนยาน
อือฮึ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้นนะ
อ๋อโอเค
ไม่ก็ข้างบน แต่ฝั่งนู้น ในบ้านนี้
โดนไป
โลแล้ว เอ้ยโอ้โหเข้าเนื้อเข้าเนื้อโดนหัว
โอเค
ไม่มีระเบิดไอ้เหี้ยเฮ้ยมันวาร์ปหนีวะ
ล่วง
กาวก็รีบเอานะเพราะว่าเดี๋ยวมีบนเขาอีก กูเข้านะ
อยู่บ้านนู้นอยู่บ้านนู้น
ตอนนี้ในยานเคลียร์แล้วเหลือบนเขาอย่างเดียว
มีบนเขาด้วย
เขายิงเราอยู่
ไปไหนหรอวะไอสัตว์ตะกี้ว้าวบ้านนี้
นี่อยู่หน้ากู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 
อ๋อไอ้เหี้ยยิงไม่ทัน
สไนบนเขาเกาะแตก
มีแค่ตัวเดียว เคลียร์ข้างนอกกันดีกว่า
มันสี่ตีมีแค่10 คนอ่ะน่าจะตีหนึ่ง
มันใช้ลูกซองชาร์จเว้ย เป็นเฮียอะไรกันเนี่ย ตัวบนยามันใช้ลูกซองชาร์จนะข้างบนอ่ะ
ยานกลับมาแล้ว
ลงมาแล้ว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 
แต่เจอลองโบ
นู่นวิ่งไปนู่นละ เห็นป่ะวิ่งลุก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 เลย
กระสุนไล่หมด หายละ
โอ้ยเฮียมันวิ่งอ้อมเข้าไอ้นี่เลยนี่หว่า
นี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเฉยเลยไอ้สัตว์ โล ทางขวาโล ทางไหนข้ามล็อกแรก สวยสวยสวย ตรงไหน
ก็แตกแล้ว โอเค
เข้า portal ไอ้สัตว์เข้า portal เหรอ ไอ้นั่นไอ้ละ โดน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  สวย
ตีหนึ่งเหลือหนึ่งปะเท่าที่รู้
ใช่ไอตัวเหลือตัวนินจาตัวหนึ่ง นินจาไปชุบเพื่อน
อุ้ยตกใจ
โอเคระเบิดหกลูก งั้นเราอ้อมตรงนี้เลยดีกว่ายังไงมันต้องเข้าวง
หน้าเราหน้าเรา
โอเค เดี๋ยวอ้อมจาก market
อยู่ใน market นะ มีกรอบม่วงตัวหนึ่ง ไม่มีระเบิดอีกกู
ใน market เลยเหรอ
หน้ากูเลยละ
สวย
ข้างบนไม่มีใช่ไหม
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
มีเหรอวะ
มีมันวิ่งหนีกูไปตัวหนึ่ง
ไหนวะ ไม่เจอเนี่ยนี่ดูข้างหลัง
ตัวนินจาหรือตัวนินจา
ข้างบนป่ะ
อาจจะ
วิ่งตามไปก่อน
เสียงหลุดมาขวาละ
หนีเปล่าไอ้เหี้ยสู้ไม่ไหวว่ะ
หนีมันหนี ตัวนี้มันหนีมาตั้งนานแล้ว
ไม่ได้เล่นมุมแบบนี้นานแล้ว
นี่ได้เรียกยานไปมั่งยังเนี่ย ได้กดอันติไปมั่งยัง
เราเหรอ
เออ
เรียกไปตั้ง3 อันแล้วนะ
เหรอ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
ไม่รู้เรื่องเลยเอาใส่โอเก็บอย่างเดียว
<laughs>
เออบ้าเก็บไปแค่นี้เองแต่กูเจอตีละ
ดูโอก็อตทุกเกม <laughs> ไม่ขนาดนั้น
เฮ้ย
อ้าเยอะขอโทษ
เขา
เยอะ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 
กอทองจะแตก กองบนเรื่อง3 3 3 ร้อย
อ่าอ่าอ่า
โลกกิจ
แหมอีกนัดหนึ่งก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ย
กองบนเจ็บ
มีต้องชาร์จ
กอทองก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้กอทองแตกโอเค
หือ
ตรงนี้ตรงนี้
กำลังวิ่งไปหา
หลังซอก ชาร์จเกาะมันละ
มันรู้ไหมเนี่ยว่าจะมีตัววิ่งขวาเนี่ยมันรู้ตัวไหม
เดี๋ยวข้างบน
ลงไปแล้ว
มันลงมาแล้ว
ตอนท้องแตกไอ้เหี้ยข้ามาเอากู
โคตรหา
กระท้องมันแตกแล้วมันโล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 
โอ้แล้วมันลูกซองว่ะ
ใช้เลย
ดับไปช่วยเลยเหลือตัวเดียวแล้ว
มาเหล็กตีหนึ่ง
มากไม่หมด
<laughs> ฮาวะ
อีกที่หนึ่งก็เหลือตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ตัวเดียว
แค่ตัวที่กูยิงกับมันตอนแรกวะ
เหลือนินจาตัวสุดท้ายอ่ะ
ที่ ไม่เก็บ airdrop อยู่อะเออ อ้าวหลุดไอ้แม่เย็ด
อ้าวลิฟ
สวยพี่สวยเอา Phoenix ไปมั่งไหมมี
ไว้
Phoenix ตั้ง4อัน
มีอันเดียวก็พอแล้วเหลือตัวเดียวแล้วนี่
จะพกปืนคาร์เบอร์2กระบอก
<laughs>
ตัวไปไหนเนี่ยยืนรอแล้วนะ
เหลือนินจาตัวเดียว แต่มันเสือก
ปืนอะไรเนี่ย
วิ่งหนีเก่งอีกไอ้เหี้ย
เจ๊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  แป๊บแป๊บ ข้างบนบ้าน
บ้านไหน บ้านนี้เหรอ มีเหรอ
วิ่งสวนแกไปเจอปะ
ไม่รู้อ่ะเปิดเพลงอยู่อ่ะ
เอ้าชิบหาย เราไม่ได้เอาบัตรฮาวมาด้วย
อ๋ออยู่ในบ้านเนี้ย
Tango spotted.
แถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย สักบ้านเนี่ยลองวิ่งวิ่งดูเดี๋ยวก็เจอ ได้ยินเสียงมันปั๊มยาอยู่ตะกี้ คอแตก แอบทำเหี้ยอะไรตั้งนาน
You are the Apex Champions.
33 คิวอีกแล้ว <laughs> เยโต